รวดเร็ว คล่องแคล่ว เฉียบคม แข็งแกร่ง ดุดัน และสง่างาม นี่ไม่ใช่คำโปรยโฆษณารถยนต์กระบะพันแก่งหรือเก๋งดีไซน์หรู หากแต่เป็นนิยามสั้นๆที่บ่งบอกถึงความสามารถของอดีตกองหน้าทีมชาติสเปน ซึ่งมีนามว่าเฟร์นานโด ตอร์เรส ตอร์เรสคือกองหน้าในอุดมคติของใครหลายๆคน เพราะนอกจากจะมีรูปลักษณ์สง่างามแล้ว ฝีเท้าความสามารถยังเข้าขั้นเวิลด์คลาสแบบไร้ข้อกังขาใดๆ โดยเอลนิโยเริ่มต้นเส้นทางอาชีพกับสโมสรแอตเลติโกมาดริด สถานที่ซึ่งปลุกปั้นให้เขามีตัวตนในวงการฟุตบอล และหลังจากที่ก้าวขึ้นชุดใหญ่ได้ไม่นาน เฟร์นานโด ตอร์เรสก็ได้รับมอบปลอกแขนกัปตันทีมอันบ่งบอกสถานะว่าสโมสรมองเขาเป็นคนสำคัญคนพิเศษเช่นเดียวกัน แต่ว่าทีมตาหมีในสมัยนั้นก็ต้องบอกตามตรงเลยว่า แม้จะเป็นทีมแถวหน้าของลีกสเปน แต่ก็ไม่ค่อยจะมีลุ้นแชมป์แบบต่อเนื่องสักเท่าไหร่ ซึ่งสวนทางกับการเจริญเติบโตของเฟร์นานโด ตอร์เรสที่สร้างสมชื่อเสียงจนได้ที่และถึงเวลาที่ต้องโบยบิน เพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ ให้สมกับดีกรีฝีเท้าของตัวเขาเอง โดยหลังรับใช้ทีมตาหมีได้ เจ็ด ฤดูกาลนับตั้งแต่เลื่อนขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ พอถึงปี สองพันเจ็ด เฟร์นานโด ตอร์เรสก็ได้ย้ายมาเล่นในอังกฤษกับสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งมีลาฟาเอล เบนิเตสกุนซือคนบ้านเดียวกันที่แผ้วถางทางเอาไว้ ต้องบอกว่าการย้ายมาเล่นในแอนฟิลด์แถมมีเบนิเตสเป็นคนคุมทีม มันคือช่วงเวลาที่ช่วยให้เฟร์นานโด ตอร์เรสถูกขัดเกลาเหลี่ยมลูกหนังถูกเจียระไนความคิดให้ลุดหน้าไปอีกขั้น อย่างแรกเลยคือการปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษทำให้ตอร์เรสเรียนรู้ว่าฟุตบอลที่นี่มันต่างอย่างไรกับที่สเปน ตอนเล่นในสเปนเขาเคยชินกับการมีเวลาให้คิดมีเวลาให้แต่งจังหวะ ส่วนในอังกฤษเขาต้องเจอกับแนวรับตัวใหญ่ๆ ที่คอยหายใจลดต้นคอตลอด เก้าสิบ นาที ซึ่งแม้ช่วงแรกอาจต้องมีปรับตัวบ้าง แต่ก็ใช้เวลาไม่นานที่ตอร์เรสจะคุ้นชินกับแนวทางฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เขาได้รู้ว่าโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และที่ใครเขาเคยว่าตอร์เรสเป็นดาวยิงแถวหน้าของโลกนั้น อันที่จริงแล้วเขายังไม่ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งได้มาเล่นที่แอนฟิลด์ตลอดเวลาในการเล่นให้ลิเวอร์พูลตอร์เรสพัฒนาความสามารถของตนเองขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นยอดดาวยิงที่ครบเครื่องต้มยำ เป็นทั้งตัวยิง ตัวพัก ตัวจ่ายและตัวจบในตัวคนเดียว แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เล่นในสโมสร เขามักจะเป็นตัวจบที่เข้าขากับตัวจ่ายอย่างสตีเฟนเจอร์ราร์ดซะมากกว่า จนครั้งหนึ่งเจอร์ราร์ดเองก็ยังเคยยกย่องเลยว่าตอร์เรสเป็นผู้เล่นที่เหมือนความฝันของคนสร้างสรรค์เกม เพราะประสิทธิภาพในการเล่นเวลาที่ไม่มีลูกบอลของตอร์เรสคือคนที่หาพื้นที่ได้ดีมากๆ ตรงนี้ต้องขยายความคำว่าหาพื้นที่ได้ดี เพราะแนวทางเวลาที่ตอร์เรสเล่นในสโมสรกับทีมชาติสเปนนั้นแตกต่างกัน ดังจะเห็นว่าเวลาเล่นกับลิเวอร์พูลตอร์เรสจะเหมือนศูนย์กลางที่เพื่อนร่วมทีมต้องเข้าหาอยู่เสมอ นั่นทำให้เขาแค่ยืนตำแหน่งให้ถูกต้องเดี๋ยวลูกบอลก็จะมาหาเขาเอง โดยไม่ต้องวิ่งสายอะไรมากมาย ขณะที่เวลาลงเล่นให้กับทีมชาติสเปน ด้วยความที่สเปนเป็นทีมที่เล่นแบบทีมเวิร์กมากกว่า ผู้เล่นทุกคนจึงต้องทำงานหนักมากกว่าในการหาพื้นที่การเล่นให้ตัวเองทำให้ตอร์เรสต้องใช้การเล่นแบบวิ่งหาพื้นที่ต่างจากตอนเล่นให้กับลิเวอร์พูลซึ่งทั้งสองแบบนั้นมีศัพท์เรียกเฉพาะทางในภาษาอังกฤษคือ off the ball หรือการเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลและ position play คือการยืนตำแหน่งที่ถูกต้อง ความยอดเยี่ยมของเฟร์นานโด ตอร์เรสอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะเขาทำมันได้ดีทั้งสองอย่างจนเข้านิยามที่เจอร์ราร์ดพูดเอาไว้ว่าตอร์เรสคือกองหน้าในอุดมคติที่ตัวสร้างสรรค์เกมต้องการ สิ่งเดียวที่น่าเสียดายตลอด สาม ฤดูกาลครึ่งที่ตอร์เรสเล่นให้กับลิเวอร์พู นั่นคือเขาเหมือนกับเป็นราชันไร้มงกุฎแม้ถูกยกย่องมากแค่ไหนแต่ก็ไม่มีความสำเร็จใดเป็นชิ้นเป็นอันทว่าตอเรสในชุดลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นตอเรสร่างที่สมบูรณ์เล่นได้พีคมากที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของเขาโดยเฉพาะฤดูกาลแรก สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ที่ย้ายมาแล้วใช้เวลาในการปรับตัวเพียงนิดเดียวก็สามารถระเบิดตะข่ายกระจุยกระจายเบ็ดเสร็จรวม สามสิบสาม ลูกทุกรายการจากนั้นเฟร์นานโด ตอเรสก็ต่อยอดไปยังผลงานในทีมชาติสเปนที่เปิดปฐมบทความยิ่งใหญ่ในยูโร สองพันแปด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นยุคสมัยกระทิงดุครองวงการลูกหนังไปจนถึงปี สองพันสิบสอง ตอเรสจบปี สองพันแปด ด้วยตำแหน่งแชมป์ยูโรโดยที่เขาเป็นผู้ยิงประตูชัยในเกมนัดชิงชนะเลิศและนอกจากนี้เฟร์นานโด ตอเรสยังถูกยกให้เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดอันดับ สาม ของโลกเมื่ออิงจากการแจกรางวัลบัลลงดอร์ที่เจ้าตัวเข้าเป็นที่ สาม โดยเป็นรองเพียงแค่คริสเตียโน่ โรนัลโด้กับลิโอเนล เมสซี่เท่านั้นอย่างที่บอกว่าตอเรสช่วงปี สองพันเจ็ดถึงสองพันสิบ ถือว่าเป็นรุ่นตัวท็อปที่แตะจุดพีคมากที่สุดของเขาแต่เพราะการไม่ประสบความสำเร็จกับสโมสรลิเวอร์พูลตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ก่อนจะย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดทำให้ใจของเขาไม่อยากจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์อีกต่อไปและในเวลานั้นสโมสรเชลซีคือทีมที่กำลังมาแรงจากความกระหายที่โรมันอับราโมวิชแสดงออกมาให้เห็นตลอดว่าอยากประสบความสำเร็จบวกด้วยกำลังเงินที่พร้อมจ่ายไม่อั้นตามปรารถนาที่นักฟุตบอลต้องการสุดท้ายเฟร์นานโด ตอเรสจึงได้ไปลงเอยกับเชลซีท่ามกลางความเสียดายของเหล่าเดอะคอปที่วาดฝันเอาไว้อยากให้เขาอยู่รับใช้ทีมไปนานๆการแยกทางระหว่างตอเรสกับลิเวอร์พูลในอีกทางนึงมันเหมือนกับว่าเป็นความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายลิเวอร์พูลนั้นเสียหายแน่นอนในเรื่องของการไม่มีดาวยิงที่ครบเครื่องในการล่าตะข่ายในขณะที่เฟร์นานโด ตอเรสแม้หลังจากที่ย้ายออกไปเขาจะสามารถเติมเต็มความฝันในเรื่องของถ้วยรางวัลต่างๆที่ได้รับแต่ทว่าฟอร์มการเล่นของเขาก็ดูจะไม่ได้แตะจุดพีคเหมือนช่วงเวลาที่ล่าตะข่ายอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ตรงนี้มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนั่นคือสามฤดูกาลครึ่งที่ตอเรสเล่นให้ลิเวอร์พูลเจ้าตัวมีตัวเลขการถล่มประตูรวมทั้งหมด แปดสิบเอ็ด ลูกแต่หลังจากที่เขาย้ายออกมาตอเรสมีตัวเลขทำประตูเพียง แปดสิบสาม ลูกใน เจ็ด ฤดูกาลกับการลงเล่นให้กับเชลซี เอซีมิลานและแอตเลติโกมาดริดซึ่งมากกว่าตอนที่อยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่สองลูกเท่านั้นความสำเร็จในระดับสโมสรตอเรสมีกับทุกที่ยกเว้นตอนอยู่กับลิเวอร์พูลแต่หากถามว่าภาพจำของตอเรสในชุดสโมสรใดที่แจ่มชัดมากที่สุดสำหรับแฟนบอลเชื่อว่าตอเรสร่างหงแดงน่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนเพราะนั่นคือร่างทองที่สุดของเขาแล้วเช่นกันกับในชุดทีมชาติสเปนที่นอกจากแชมป์ยูโร สองพันแปด อันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนั้นตอเรสยังเป็นส่วนสำคัญในทีมชาติชุดหลังจากนั้นที่ก้าวไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบ และจบด้วยการป้องกันแชมป์ยูโรในปี สองพันสิบสอง อีกด้วยในส่วนของเฟร์นานโด ตอเรสบนแพลตฟอร์มของเกม FIFA Online สี่ เขาถือเป็นดาวยิงระดับตัว meta ตัวหนึ่งที่เหล่าเกมเมอร์ปรารถนาอยากไขว่คว้าจับจองมาเป็นเจ้าของโดยเฉพาะอย่างยิ่งในคลาส European Best Star ซึ่งตามคอนเซปต์คือการรวมเหล่าผู้เล่นที่สร้างสรรค์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในเวทีชิงแชมป์ทวีปยุโรปมารวมไว้ด้วยกันมันก็เลยทำให้เฟร์นานโด ตอเรสคลาสนี้จะเป็นคลาสที่เหมือนภาพจำลองของตอเรสในช่วงที่พีคที่สุดในอาชีพการค้าแข้งกับ stat เริ่มต้นที่ให้มาสูงถึง หนึ่ง ร้อยห้า ซึ่งถ้าใครทำ full team ลิเวอร์พูลสเปนแอตเลติโกมาดริดหรือเอซีมิลานแล้วมีตอเรสร่างนี้เอาไว้รับรองได้ว่าจะเป็น striker ที่ครบเครื่องในเรื่องการล่าตะข่ายอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของเฟร์นานโด ตอเรสทั้งในส่วนของชีวิตจริง ซึ่งเราได้เล่าเอาส่วนที่เขาสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุด ขณะที่โมเดลในเกมนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าตอเรสเก่งมากมายขนาดนั้นเลยหรือบอกได้คำเดียวเลยครับว่าต้องลองแล้วจะติดใจ และเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็อย่ามัวรอช้า รีบเข้าไปโหลดแล้วเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online สี่